ครม.ไฟเขียวฮะกำหนดให้แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ เป็นสัตว์เลี้ยงที่เป็นหลักฐานฐานทางประวัติศาสตร์ พันธุกรรมชัดเจนนะฮะตอนนี้แมวไทยเนี่ยหลักๆแท้ๆจริงๆ เหลืออยู่ ห้า สายพันธุ์นะครับ แล้วก็ต่างชาติเนี่ยแหมเขาจดลิขสิทธิ์กันไปนานแล้วนะ
ค่ะ
เคยได้ยินไหมแมวเปอร์เซีย
อืม อา เคยได้ยินแพง <chuckles>
แพงแพง แมว อะไรต่างๆเนี่ยของต่างประเทศแพงแพงแต่แมวไทยเนี่ยนะครับจะบอกว่ามีกันมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว
ค่ะ อืม
ตั้งแต่มีหลักฐานเนี่ยในสมัยรัตนโกสินทร์กับอยุธยาไปดูจากไหนฮะกำแพงวัดเออหรือว่าตามหลักฐานที่เป็นใบลานจานเอาไว้
ค่ะ
ก็จะมีเรื่องของแมวสอดแทรกไว้อยู่นะครับ คนไทยโบราณนะฮะเชื่อว่าการได้แมวมาเลี้ยงในเรือนของตน หากแมวนั้นเป็นแมวที่ดีและมีลักษณะมงคล ก็จะได้เป็นหน้าตากับเจ้าของและจะมีโชคด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ บางทีเขาบอกว่าเอาแมวชนิดเนี้ยเออมาเลี้ยงอาจจะถูกหวย
อืม อ๋อ <chuckles>
<laughs> ผู้ใดพบเห็นก็จะเป็นเสน่ห์กับคนเลี้ยงด้วยนะครับ
อืม
มีงานมงคลขึ้นบ้านใหม่ แมวเป็นหนึ่งในของที่จะได้รับการมอบเป็นของขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคล
อืม
รักใครก็ให้แมวนะฮะไม่ใช่ให้เหล้านะฮะ
ค่ะ อืมน่ารักจัง <chuckles>
ให้เหล้าเท่ากับแช่งนะฮะ ให้แมวก็เป็นความสิริมงคลนะครับ
ค่ะ อืม
เออ แม้กระทั่งในวัดวาอาราม นิยมเลี้ยงแมว เออทำไมฮะ
อืม
มีหมากับแมวใช่ไหม
ใช
เอ่อ แมวเนี่ยเขาบอกว่าเลี้ยงเพื่อป้องกันสัตว์อื่นเข้าไปทำลายพระไตรปิฎกก็คือหนูนั่นแหละ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> แต่บางทีแมวเนี่ยเล็บมันไปข่วน
ใช่ <chuckles>
<laughs> เออ แมวเขาเลยบอกว่าอันนี้แหละป้องกันหนูไปทำลายพระไตรปิฎก
ค่ะ
ความใกล้ชิดของแมวกับคนเนี่ยมีมานานแล้วนะครับสุภาษิตโบราณ
อืม
ปิ้งปิ้งปลาประชดแมว
อืม
ฝากปลาย่างไว้กับแมว
อืม <chuckles>
<laughs> เห็นไหมมันมีอะไรเกี่ยวข้องกับแมวทั้งนั้นเลยนะฮะ คือตำราแมวเนี่ยเขาก็มีด้วยของไทยเนี่ยบอกว่าแมวที่เลี้ยงเป็นคุณให้กับผู้เลี้ยงเนี่ยมีทั้งหมด
ค่ะ
สิบเจ็ด สายพันธุ์ แต่ปัจจุบันเนี่ยมีเพียง
อืม
ห้า สายพันธุ์ที่เหลืออยู่
ค่ะ
ที่เหลือสูญพันธุ์ไปหมดแล้วนะครับ ยกตัวอย่างแมวโคราช
อืม
อ่า เขาบอกว่าเป็นแมวมงคล
ค่ะ
ใครพบเร่งให้อุปถัมภ์ แมวนั้นจักนำสุขสวัสดิ์มงคล
อ
เห็นไหมเขาบอกว่าเป็นแมวที่เลี้ยงแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้
ื ม
เหมือนมีพระเครื่องไว้ในครอบครอง บอกว่าจะพุทธคุณแบบนั้น
อ๋อ <chuckles>
แนวนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
ด้วยเหตุดังกล่าว ครม.แหมผมพูดซะยาวเลย
อืม
บอกก็เลยประกาศว่าแมวไทยเนี่ยนะมีความเป็นมาเนี่ยคู่กับสังคมไทยมาเป็นเวลานานและมีหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับ เกี่ยวพันกับความเชื่อและวิถีในอดีตอย่างที่ผมบอกไปครับ รักใครก็ให้แมว เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ และเป็นเอกลักษณ์ประจำชาตินะครับ ตามที่คณะกรรมการเอกลักษณ์ชาติหรือกอชเสนอ ซึ่งเป็นไปตามมติกอชเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด เห็นชอบให้เสนอแมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ ประเภทสัตว์เลี้ยง เนื่องจาก ผลจากการศึกษาทางประวัติศาสตร์และการศึกษาทางพันธุกรรมของแมวไทยพบว่าแมวไทยเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์ทั้งตัวเองเอกลักษณ์ในรูปแบบลักษณะนิสัยที่มีความโดดเด่นแตกต่างจากแมวสายพันธุ์อื่นอย่างชัดเจนนะครับปัจจุบันมีแมวไทยนะครับเหลืออยู่ห้าสายพันธุ์ที่เหลือสูญพันธุ์ไปหมดแล้วเมื่อก่อนมีร้อยกว่าสายพันธุ์
ค่ะ
ห้าสายพันธุ์มีหนึ่งแมวสุภลักษณ์สองแมวโคราชสามแมววิเชียรมาศสี่แมวโกนจาและห้าแมวขาวมณีนะครับภาครัฐจึงให้ความสำคัญแล้วก็ประกาศให้แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติประเภทสัตว์เลี้ยงเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นในการให้ทุกภาคส่วนเห็นคุณค่านำไปสู่การอนุรักษ์และร่วมมือกันในการกำหนดมาตรฐานแมวไทยพันธุ์แท้ในแนวทางเดียวกันและส่งเสริมการเลี้ยงแมวไทยพันธุ์แท้ให้มากยิ่งขึ้นเพื่อรักษาสิทธิความเป็นเจ้าของสายพันธุ์แมวไทยและป้องกันการนำไปจดทะเบียนโดยชาวต่างชาติโอ้มีขโมยกันอย่างนี้ด้วยนะฮะ
อืมค่ะ
เออรวมทั้งเป็นโอกาสในการเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจและต่อยอดทางเศรษฐกิจที่สร้างสรรค์และเกี่ยวเนื่องกับแมวไทยทั้งนี้กระทรวงวัฒนธรรมพิจารณาแล้วเห็นชอบด้วยนะครับถือว่าเป็นการที่อนุมัติให้แมวไทยเป็นเอกลักษณ์ประจำชาติ